สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่องงานเราร้อยวิ่งนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเป็นสินค้าไม่ได้ชักชวนและการลงทุนแต่อย่างใดการลงทุนมีความเสี่ยงใต้คลิปเราจะมีลิงก์สมัครสมัครกันเยอะๆนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับ Three Kingdom Hero นะครับสามก๊ก Bitkub นะก็อันนี้ก็จะเป็น อี พี ที่สามสิบหกนะก็อันนี้ก็ผมเข้าไปดูในข้อกลุ่มมานะ ตอนนี้ก็ เขาบอกว่าถ้าใครสร้างตัวละครใหม่เออสมัคร ไอ ดี ใหม่เนี่ยก็จะได้ตัวละครระดับ A สองตัวเลยนะครับ อ่าผมก็ลองสร้างตัวละครดูนะอ่าผมก็รู้สึกว่าตอนแรกที่ผมเข้ามาตอนสมัครเนี่ย skill มันจะมีสาม skill คือมันจะยังไม่ถึงระดับ A แต่ตอนเนี้ย skill มันมีสี่ skill หมดเลยมันค่อนข้างเทพมากเลยนะ skill ตอนนี้นะ อ่ามันก็จะมีหลายตัวที่อยากเล่นนะ รู้สึกไอ้ดาบเดียวเนี่ยฟันแรงมากเลยนะแต่ผมอยากเล่น assassin นะ อ่ะ assassin เป็นฮีโร่หลักแล้วกันนะขุนพลหลัก ปั๊บมา ขุนพลรองโอ้ขุนพลรองยังมีสาม skill เลย โอ้โหขุนพลรองก็ต้องเป็นตัวแท้งอยู่แล้วนะ นะเพราะว่าถ้าเป็นขุนพลรองตัวเก่าเนี่ยผมมีแค่ skill เดียวนะโหมี skill แบบหืมอะไรเนี่ย defense เนี่ย อ่าอันนี้เกี่ยวกับเวทด้วยอันนี้เกี่ยวกับ บวกเกาะสองร้อยนะอ่า ตัวนี้แล้วกันนะอ่ะ ลองลองไปเล่นดูแล้วกันนะ เออเห็น ลองดูลองดู อ๋อมาใหม่ ลองไปดูจะสู้ใครได้ไหม ดูค่า status ก่อน status ของเขา ดูก่อน เป็นหลักอ๋อมีก็มีเลือดมี อันนี้ speed นะ up อ่าผม up speed สักยี่สิบสี่ก่อนแล้วกันนะ skill เหรอมี skill ติดตัวมี อ่านี่ damage นะ นี่ฟันสองครั้งหรือเปล่านะผมไม่มั่นใจนะดูก่อน ผมเจอ assassin ฟันสามทีร่วงตลอดเลยนะ อ๋อตอนแรกห้าสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้สองดอกนะอันนี้เพิ่ม damage อันนี้ skill cri หรือเปล่า cri บวกสิบแล้ว critical นะ อ่า มันยัง up up ไม่ได้ใช่ไหมอันนี้เออ รู้สึกว่าอันนี้จะเป็นติดตัวแล้วมันจะอันนี้ skill อะไรเนาะ ความเสียหายร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า รู้สึกอันนี้จะ up ไม่ได้นะ อันนี้รู้สึกฟัน ความเสียหายร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ เลือดออก ที่สองฟันหักอันนี้จะต้องอัพนี้ก่อนแน่ๆ แต่ถ้าระดับ เอส เอส มันน่าจะเทพกว่านี้นะ อันนี้ก็อัพ อัพบล็อกเนี่ยแหละนะ ดู skill ซิ skill อันนี้ก็เพิ่มเกราะนะ เพิ่มเกราะอันนี้ skill สร้อยคอ อันนี้ก็ติดตัว เพิ่มเกราะไปก่อนแล้วกัน ไม่ใช่ ไปไปไปลุยกัน <laughs> ลองเล่นดู อันนี้อันนี้เขาโอ้โหถือว่าตัวละครดีกว่าเดิมมากเลยนะ เพราะว่าอัน มันไม่ถึงระดับ A ไง นะต้องการ battle ต้องการ battle ไป อ่ะผมจะออกรบนะ แต่ว่ามันออกรบไม่ได้นะ มันต้องการ ดี เอส นะ หรือว่ามันจะคิดค่าธรรมเนียม เพราะว่าผมก็ไม่เคย login กระเป๋า MetaMask เล่นใน chain Bitkub นะ มันบอกว่าต้องจ่ายค่าแก๊สนะ แต่มันก็ไม่มีจำนวน เดี๋ยวผมลองเข้ามาเล่นใหม่รอบ รอบหลังแล้วกัน โอ้กำลังจะไปลบเลยกำลังจะมันเลยนะ เซ็งเลย โอ้ยังไม่ได้ โอ้เซ็งเลย โอเค เดี๋ยวค่อยลองกันใหม่แล้วกัน แต่ได้ตัวละครระดับ A สองตัวนะ โอเค ค่อยว่ากัน ก็เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่แล้วกันนะครับ โอเคครับ เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย เซ็งเลย